พระพุทธเจ้าท่านเสด็จ โปรดสัตว์ ไม่ใช่จะนั่งรถยนต์เหมือนเดี๋ยวนี้มันไม่มี แม้แต่เกวียนก็ไม่นั่งนะ เสด็จดำเนินด้วยพระบาท หนทางเป็นโยดโยด ก็เสด็จไปเพื่อโปรดสัตว์ วันที่จะปรินิพพานอยู่แล้ววันนั้นยังดำเนินเป็นโยดโยดเสด็จดำเนินเป็นโยดโยดวันนั้นจะปรินิพพานอยู่แล้ว ตอนกลางวันยังดำเนินอยู่เป็นโยดโยด พอค่ำลงนิพพาน จะปรินิพพานอยู่หยกหยกแล้วยังมีปริพาชกคนหนึ่งมาทูลถามปัญหาขอให้โปรด จะนิพพานอยู่หยกหยกแล้ว พระสงฆ์ทั้งหลายไล่ปริพาชกคนนั้นออกไปอย่ามากวน พระพุทธเจ้าท่านได้ยินก็ท่านก็โอ้อย่าไล่มันออกมันมา แล้วก็มาพูดมาสอนจนเออปริพาชกคนนั้นได้สำเร็จประโยชน์ได้เป็นบวชได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุดเนี่ยไม่กี่นาทีจะนิพพานอยู่แล้วก็ยังทำหน้าที่ ของท่าน นี่เรียกได้ท่านทำหน้าที่จนวาระสุดท้ายพูดภาษาธรรมดาชาวบ้านก็ทำงานจนตาย หน้าที่สุดท้ายก็ยังทำหน้าที่ นี่ดูที่ท่านเคารพหน้าที่เถิด สิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าเคารพนั่นคือหน้าที่ เพราะฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายทุกคนรู้จักสิ่งนี้ แล้วก็เคารพหน้าที่ ก็จะได้ชื่อว่าเคารพสิ่งที่พระพุทธองค์ ทรงเคารพ ดูตัวอย่างพระพุทธองค์ได้ทรงทำหน้าที่ของพระองค์อย่างไร ได้ทรงทำหน้าที่ของพระองค์อย่างไร เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดให้มากที่สุดให้สุดความสามารถที่สุดอย่างนั้น ธรรมะธรรมะคำนี้แปลว่าหน้าที่ มีพูดกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดช่วยฟังให้ดีๆว่าตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าเกิดนะคำว่าธรรมะธรรมะเนี่ยเขาใช้พูดกันอยู่แล้ว เขาหมายถึงหน้าที่หน้าที่ คือสิ่งสูงสุดที่ถ้าไม่ทำแล้วมันตายถ้าไม่ทำหน้าที่แล้วมันตาย หน้าที่ทุกชนิดเรียกว่าธรรมะทั้งนั้น จะเป็นมนุษย์คนแรกที่ว่าพ้นจากความเป็นป่าเถื่อนและได้สังเกตเห็น หน้าที่ที่มนุษย์ต้องกระทำ นั่นก็เรียกมันว่าธรรมะธรรมะธรรมะแปลว่าหน้าที่ แต่ตัวหนังสือหรือคำพูดธรรมะธรรมะนี่แปลว่าสิ่งที่ยกชูขึ้นไว้ ทรงขึ้นไว้ ชูขึ้นไว้นะกิริยานั่นเรียกว่าธรรมะ ยกขึ้นไว้ชูขึ้นไว้ไม่ซัดตกลงไป เป็นภาษาอินเดียโบราณตั้งแต่นู้นเรียกว่าธรรมะธรรมะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราสมัยนี้ก็คือหน้าที่หน้าที่ นั้นหน้าที่นั่นแหละคือสิ่งที่จะยกเราขึ้นไว้ไม่พลัดตกลงไปในความทุกข์เช่นเดียวกับคำว่าธรรมะธรรมะ แปลว่าสิ่งที่ทรงผู้ปฏิบัติขึ้นไว้ไม่พลัดตกลงไปในความทุกข์ ธรรมะกับหน้าที่เป็นคำเดียวกันมีความหมายอย่างเดียวกัน แล้วก็ต้อง ต้องทำ ไม่ทำก็คือตาย คำว่าธรรมะธรรมะนี่ความหมายมันกว้างขวางหมายถึงทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรแบ่งได้เป็นสี่ความหมายธรรมะคือธรรมชาติทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าธรรมะ ธรรมะคือกฎของธรรมชาติทั้งหลายที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะ หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมะ แล้วผลดีที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ก็เรียกว่าธรรมะถ้าพูดสี่อย่างอย่างนี้หมดไม่มีไม่มียกเว้นอะไร แต่เราเอาอย่างที่สามอย่างที่สามหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ นั่นคือธรรมะในความหมายที่สำคัญที่สุด ที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นว่าสำคัญและเคารพ และคนทั้งหลายทั้งปวงก็เห็นว่าสำคัญ ตั้งแต่มนุษย์คนแรกรู้จักพูดคำนี้แล้วเขาเอาคำนี้เป็นหลักยึดถือคำว่าธรรมะเป็นหลักสอนเรื่องหน้าที่สอนเรื่องหน้าที่คนนั้นก็สอนคนนี้ก็สอนคนนู่นก็สอน คณะนั้นก็สอนคณะนี้ก็สอนสอนเป็นลัทธิเป็นพวกเป็นพวกไปด้วยแต่สอนธรรมะทั้งนั้น เขาเรียกว่าธรรมะทั้งนั้นไม่ว่าคำสอนของพวกไหน แม้ฝ่ายเดรัจฉีอื่นที่ไม่ใช่พุทธศาสนาก็เรียกว่าธรรมะธรรมะทั้งนั้น เมื่อประชาชนเขาจะถามกันว่าถือศาสนาไหนนะเขาไม่ได้ถามว่าท่านถือศาสนาอะไร เขาถามว่าท่านชอบใจธรรมะของใคร ท่านชอบใจธรรมะของพระสมณะโคดมหรือท่านชอบใจธรรมะของนิครนถนาฏบุตรสัญชยเวรุตบุตรแล้วแต่จะครูบาอาจารย์ไหนก็ได้ธรรมะทั้งนั้น นั่นธรรมะ คือคำสอนเรื่องหน้าที่ก็มันหมายถึงตัวหน้าที่ ก็เลยสอนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น รู้จักหน้าที่ทั้งทางร่างกายทางจิตใจ ทางจิตใจก็รู้จักสอนหน้าที่ให้เจริญสมาธิภาวนาถึงขนาดเนวสัญญานาสัญญายตนะสูงสุดในทางสมาธิอยู่แล้ว พระพุทธเจ้า ก็ได้เล่าเรียนศึกษาเรื่องเหล่านี้กับที่เขาสอนกันอยู่แล้ว แต่ไม่ไม่เพียงเท่านั้นต้องสอนต่อสอนต่อสอนหน้าที่เรื่องต่อขึ้นไปจนถึงชั้นโลกุตระ เป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานเป็นหน้าที่สูงสุดเป็นโลกุตระ ธรรมะคือหน้าที่อย่างนี้ เป็นคำกลางหมายถึงหน้าที่ทุกอย่างทุกประการที่ช่วยให้รอด จำไว้ง่ายๆว่าไอ้หน้าที่ที่ให้เกิดความรอดนั่นคือธรรมะ รอดชีวิตนี่ก็ได้ก็เรียกว่าธรรมะรอดจากกิเลสรอดจากความทุกข์ก็เรียกว่าธรรมะ การประพฤติการกระทำที่ทำให้เกิดความรอดและเรียกว่าธรรมะทั้งนั้น นั้นธรรมะจึงแปลว่าหน้าที่ทั้งหมดหน้าที่ทั้งหมดที่ช่วยให้มนุษย์รอดไม่ว่าจะเป็น หน้าที่อะไร เราจะต้องรู้สิ่งนี้รู้จักสิ่งนี้ไม่นั้นเราจะตาย ลองไม่ทำหน้าที่สิมันก็ตาย ในร่างกายในร่างกายนี่ มันก็มีธรรมชาติเนื้อหนังไอ้ ธาตุน้ำดินไฟลมมีธรรมชาติแล้วมีกฎของธรรมชาติไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันก็มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเพื่อดับทุกข์ นี่มันก็มีผลเป็นความสงบสุขอยู่ที่เนื้อที่ตัว